โอเค สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อธิบาย Build Blood Mage Spark 3 Cast on Crit ของผมนะครับ ว่ามันทำงานยังไง เอาแบบเร็วๆเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ มาดูในส่วนของไอเทมก็ก่อน ก็ใช้กระทาเป็นไม้กายสิทธิ์เนี่ย เอ้ย ใช้เป็นไม้กายสิทธิ์เนี่ย ใช้เป็นไม้ทั่วไปเลย เลเวล skill สายฟ้าบวก 5 นะครับ เพิ่มโอกาสปะทะ Critical เวทนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราประหยัด skill point ได้เยอะ แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนำสายฟ้านะครับ นอกนั้นนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเปลี่ยนได้เลย อย่างเพิ่มโบนัสความเสียหาย Critical เวทนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นไล่ไวก็ได้เหมือนกันครับ ก็แล้วแต่งบของเพื่อนๆได้เลย ต่อมานะครับ เป็นขาไก่นะครับ สาเหตุที่ใช้ขาไก่นะครับ เพราะว่าได้พลังวิญญาณ 100 บวกกับเครื่องรางที่ใส่นะครับ อีก 10% กลายเป็น 110 นะครับ แต่สำหรับบิวนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีเลย แนะนำเพื่อนๆว่าใส่เป็นพลังวิญญาณที่เป็น Enchant ได้ขึ้นมานะครับ อีก 20% ขึ้นไปนะครับ จะดีที่สุด รองลงมานะครับ ก็คือนำความเสียหายไฟนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่งบเพื่อนๆได้เลย ต่อมานะครับเป็นหมวกตัวนี้ครับ สาเหตุที่ใช้หมวกนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ node Blood Magic ขึ้นมาเลย ไม่ต้องไปอัพ ไอ้ node ตัวนี้ปัญหาของมันนะครับ มันอยู่ที่ว่ามันใช้ skill point เยอะมากในการอัพ ก็คือ node Blood Magic ก็คือ node ตัวนี้ครับ เป็น node หลักนะครับ ที่ Blood Mage ต้องอัพอยู่แล้ว ใช้ skill point 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 skill point ครับ ซึ่งเยอะมากๆ การที่เราใส่หมวก เราก็จะไม่ต้องเสีย 10 skill point ต่อมานะครับ เป็นสร้อยนะครับ สร้อยตัวนี้นะครับ ก็เป็นสร้อยหลักเหมือนกันเลย ก็คือต้องใส่นะครับในที่นี้นะครับ บิวของผมนะครับ จะอัพเป็น Passive Savage Blood นะครับ ก็คือเพิ่มจำนวนการดูด 35% ส่วนเลเวลของ skill เวททุก skill เนี่ย อันนี้แล้วแต่งบเพื่อนๆได้เลย จริงๆ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็แรงเหมือนกันครับ โอเคสร้อยตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆผมแนะนำนะครับ อย่าไม่ต้องอัพตัวนี้ อัพเป็น node นี้ดีกว่า สร้อยมาอัพเป็น node Fast Metabolism ดีกว่าสำหรับใครที่ยังงบไม่เยอะ เพราะว่า node นี้ครับจำเป็นมากๆ มันจะทำให้เลือดของเราเนี่ย ที่มันดูดที่มันเกินมา มันจะไม่หายเลย มันจะเก็บไว้รอเติม 1 วิก่อน มันจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเวลาตีบอสแล้วเลือดเราดูดไม่ทันนะครับ อัพ node นี้ปุ๊บดูดทันแน่นอน
That are one. His message burns. We that fail.
ต่อมานะครับ มาดูในส่วนถุงมือครับ ถุงมือก็ไม่มีอะไรครับ ก็ใช้ถุงมือที่ทุกคนทั่วไปใช้กันดี โอเค ส่วนแหวนนะครับ แหวนแนะนำเป็นเพิ่มความเสียหายสายฟ้า เพิ่ม INT เพิ่ม Strength แค่นี้พอครับ นอกนั้นแล้วแต่งบเพื่อนๆได้เลย อันนี้เหมือนกันครับ เพิ่มความเสียหายสายฟ้า เพิ่ม INT เพิ่ม Strength นะครับ แค่นี้ ส่วนเสื้อนะครับ เสื้อแนะนำนะครับของบิวผมนะครับ พลังวิญญาณเนี่ยควรจะเป็น 50 ขึ้นไปนะครับ นอกนั้นแล้วแต่งบเพื่อนๆได้เลย รองเท้าเหมือนกันครับ รองเท้าก็เพิ่ม INT นอกนั้นก็แล้วแต่งบเพื่อนๆได้เลย ส่วนเข็มขัดนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ Headhunter นะครับ เพราะว่ามันแพง ใช้เป็นเข็มขัด rare ทั่วไปที่เพิ่มพลังชีวิต เพิ่ม strength แล้วก็เพิ่มต้านธาตุได้เลย โอเค ต่อมานะครับเป็นขวดยานะครับ ขวดยาเนี่ยผมแนะนำเป็น mod นี้นะครับ mod ที่ว่าเพิ่มการเติมแล้วก็กำจัด mana เพราะว่ามันจะเพิ่มการเติมเยอะมาก ส่วนกำจัด mana นะครับ เราไม่มี mana อยู่แล้ว เท่ากับว่าเราไม่ได้เสียอะไร โอเค ส่วนขวด mana นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ต่อมานะครับจะเป็น charm นะครับ charm ใส่เป็น 3 ตัวหลักๆ ตัวนี้นะครับ ก็คือ charm กัน stun charm กันแช่แข็ง แล้วก็ charm กันเชื่องช้านะครับ charm กันเชื่องช้าเนี่ยต้องใส่เพราะว่าสถานะเชื่องช้าใน patch นี้ครับมันเจอบ่อยมาก แล้วมันทำให้เราวิ่งช้ากลิ้งหลบช้าไล่เวทช้าทำทุกอย่างช้าไปหมดเลย มันเพิ่มโอกาสตายเยอะมากๆ ก็เลยใส่ไปแล้วอุ่นใจกว่า แล้วก็ได้ใช้บ่อยเหมือนกัน โอเค ในส่วนของไอเทมก็มีแค่นี้ครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับที่ใส่ขาไก่นะครับ ประโยชน์อย่างหนึ่งของมันคือมันได้ skill ออร่าไฟขึ้นมานะครับ ไอ้ skill ออร่าไฟตัวนี้เนี่ยเราได้ต้านไฟฟรีๆขึ้นมาเลยเนี่ย 49%ซึ่งเยอะมาก แล้วก็ไอ้ skill ออร่าไฟตัวเนี้ยมันทำงานอยู่นะครับ แต่ว่ามันนับว่าตัวเองไม่ทำงานทำให้เราเนี่ยใส่ไอ้ตัว support gem เนี่ยเข้าที่มันใช้พลังวิญญาณเนี่ยเข้าไปได้แบบฟรีๆเลย อย่างที่ผมใส่นะครับ มันทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นมามากๆ ก็คือ support gem ที่ใส่ก็ยกตัวอย่างนะครับ ก็มีฟื้นฟูพลังชีวิต 1%เพิ่มการเติมขวดยา 30%เติมพลังชีวิต 2%เมื่อสังหาร แล้วก็เพิ่มความสายเวท 30%เมื่อโล่พลังงานเต็มนะครับ อันนี้เนี่ย boost damage ได้มากๆเลย ผมจะถอดให้ดูนะครับดูอย่าง skill อัศนีบาตนะครับ 37 นะครับ ถอดออกมาเหลือ 34 ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป 37 ก็ boost damage ขึ้นมาได้ โอเค แล้วก็ skill อัศนีบาตนะครับ ตัวนี้นะครับได้มาจากสร้อยอยู่แล้ว ส่วน Sigil Power นะครับ skill นี้นะครับเป็น skill boost damage เวลาเราตีบอสนะครับ ได้มาจากอาวุธมือ เอ้ยอาวุธรองนะครับ ก็คือไอ้ตัว Shimmering Staff ตัวนี้นะครับ แนะนำว่าไอ้คาถานี้ครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยหาเลเวลของ skill เนี่ยบวก 5 หรือบวก 6 นะครับ มาใช้ โอเค ส่วน skill ที่เหลือนะครับ ก็เหมือนใน PoE Ninja ที่ผมทิ้งไว้เลย ไม่มีอะไรละ แล้วก็โซ่กาลเวลาเนี่ย เราจะได้ใช้เมื่อตอนเล่น Delirium ครับ อย่าง content อื่นเนี่ยไม่ได้ใช้เลย ไม่จำเป็น แล้วก็เซ่นไหว้วิญญาณนะครับ ไอตัวสังเวย minion ไอ skill เนี้ย จะได้ใช้ก็ต่อเมื่อแบบเราตีบอสแบบ 5-6 คนนะครับ ที่แบบว่าเราปิดบอสไม่ทันใน combo เดียว เราก็ต้องเอาตัวนี้เพิ่มมา boost damage อีก ซึ่งเอาไว้ combo กับ Sigil Power ครับ Sigil Power เราใช้ตีบอส วาง Sigil ไปปุ๊บ แล้วเราก็กดเส้นร่ายวิญญาณ ทีนี้ damage เราก็จะเด้งขึ้นมาเยอะมากๆเลย แบบไม่ต้องทำอะไร damage อสนิบาตก็ 83 แล้ว โอเค ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของ skill tree นะครับ ผมก็จะไล่ให้ฟังว่าทำไมผมถึงอัพแบบนี้ ในส่วนของ skill class นะครับ ก็อัพแบบนี้เลย มันต้องอัพแบบนี้ โอเค ต่อมานะครับ เป็น node ตอนแรกนะครับ ที่ผมไม่อัพ4 node ตรงนี้เพราะได้ความเสียหายเวทเนี่ย 8 4 3 2 32% เนี่ย เพราะว่าการที่ไม่อัพไปแล้ว damage เราก็ยังล้นอยู่ดีครับ เราเลยมาอัพโล่ดีกว่า ได้โล่ตั้ง 30% เนี่ย เยอะมาก เราก็อัพขึ้นมานะครับ ปึ๊บปึ๊บโล่ตัวนี้อีก 30 โล่ตัวนี้อีก 28 รวมกับพวกนี้เกือบ 90% แล้วค่อยอัพข้ามเข้ามาตัวนี้นะครับ เพื่อเอาความเสียหายเวท 16% แล้วก็ INT 10 ต่อมาครับ แล้วก็อัพขึ้นมาด้านบนเลย โดยที่อัพผ่าน node เวทตรงนี้ต้องอัพอยู่แล้ว โดยที่เราจะไม่อัพเพิ่มโอกาสปะทะ critical เวทของ node เวททุกอันนะครับ เพราะว่าเรามองว่าโอกาสปะทะ critical เวทเนี่ยของเราเนี่ยมันพอแล้ว 80% เนี่ย เรามาอัพที่ความเสียหาย critical ดีกว่า เพราะว่า 80% จากที่ผม test มามันก็ติดบ่อยมากๆอยู่แล้ว แทบจะติดตลอดเลย ส่วน node พลังงานตัวนี้อย่าเพิ่งอัพนะครับ พวก node โล่พลังงานที่เหลือนอกจากนี้อย่าเพิ่งอัพไว้ให้แบบเวลสูงๆ แล้วก็ skill point เหลือดีกว่าค่อยอัพ ต่อมานะครับก็มาอัพที่ node crit ตรงนี้ครับปึ๊บ แล้วอัพขึ้นมาครับ แล้วก็อัพตรงมาเลย node โล่พลังงานตรงนี้ก็อย่าเพิ่งอัพครับ skill point เหลือค่อยมาอัพ แล้วก็อัพมาตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาที่ node ตรงนี้ครับ node นี้จะเป็น node ที่ช่วย boost damage ครับ ก็คือเพิ่มความเสียหาย 40% เมื่อปะทะ critical แล้วก็เพิ่มโอกาสปะทะ critical อีก 20% นะครับ แล้วก็ได้ไล่ไวอีก 3 อันรวมเป็น 9% แล้วก็เพิ่มต้านธาตุ5 เพิ่มความเสียหายธาตุ30 ตัวนี้ก็จะช่วย boost damage ได้เยอะมาก ต่อมามาดูที่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็อัพมาเลย อัพมาจนถึงตรงนี้นะครับ เพิ่มโล่อย่าเพิ่งอัพ ตัวนี้ก็อย่าเพิ่งอัพ ตัวนี้ก็อย่าเพิ่งอัพ มาอัพ node ตัวนี้ครับ node เพิ่ม cri เวท โอเค ต่อมาครับก็คืออัพตรงมาเลย อัพตรงมาเลย node เวทของ node เวท trigger ตัวนี้ก็อย่าเพิ่งอัพนะครับ node ของ skill trigger ทั้งหมดเนี่ยเราค่อยอัพตอนเราใส่สร้อยตัวนี้ได้นะครับ ตอนที่เลเวล 78 เราค่อยมาอัพ โอเค แล้วก็อัพ node เวท เอ้ย node cri ตรงนี้ แล้วก็มาถึงตรงนี้ แล้วก็ หักมาเส้นนี้ก่อนครับ หักมาเส้นนี้ก่อน เพื่อมาอัพ node cri บริเวณนี้ครับ ซึ่ง node cri บริเวณนี้เนี่ยช่วยได้มาก โดยเฉพาะ node นี้ครับ เพิ่มโบนัสความเสียหาย 20%หากปะทะ critical มาเร็วๆนี้ แล้วก็เพิ่มโบนัสความเสียหายอีก 30%หากคุณปะทะ critical มาก็คือรวมกันเป็น 50%เลย เวลาติด cri damage เราก็จะ boost ขึ้นไปอีก โอเค ต่อมานะครับ มาอัพที่ node สายฟ้าตรงนี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็จะช่วย boost damage ได้มากๆ แล้วก็อัพ node cri node cri ตรงนี้อีก โอเค หลังจากเราอัพ cri หมดแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเวล 78 กันละ แล้วเราก็มาอัพพวก skill trigger ครับ โอเค skill trigger ตรงนี้ สาเหตุที่อัพ skill trigger นะครับ เพราะว่า build ของเรานะครับ ใส่เป็น 3 cast on cri ซึ่ง skill trigger เนี่ยก็นับตั้งแต่ skill สร้อยเลยครับ skill สร้อยก็นับเป็น skill trigger cast ไอตัว cast on cri ก็นับเป็น skill trigger เหมือนกันครับ แล้วเราใส่ arc หมด ซึ่งการอัพ damage ของ skill trigger ทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ มันทำให้เรา boost damage ได้มากๆ โอเค หลังจากนั้นนะครับ หลังจากเพื่อนๆอัพ node ตามที่กล่าวไปหมดแล้วนะครับ เราค่อยมาโฟกัสเรื่อง node ของพลังงานนะครับ โดยที่มาอัพที่ node ตรงนี้ก่อนได้โล่พลังงานเยอะสุด แล้วก็มาอัพที่ node 3 node ตรงนี้ได้โล่พลังงาน แล้วถ้า skill point เหลือค่อยมาอัพ node ตรงนี้ครับ ไว้เป็นสุดท้ายเลยได้โล่พลังงาน โอเค หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ต่อมามาดูในส่วนของ Jewel นะครับ Jewel นะครับ ที่เป็น Jewel ที่ ถ้าเพื่อนๆมีงบหน่อยซื้อตัวนี้มาใส่เนี่ย รับรองว่าแรงกว่าเดิมมากๆ ก็คือ Prism of Belief นะครับ ที่เพิ่มเลเวลของ skill สายฟ้าชิ่งบวก 3 ซึ่งเราใส่สายฟ้าชิ่งเนี่ยใน Cast on Crit เนี่ยเยอะมาก แล้วใส่ตัวนี้ไปนี่คือคุ้มจัดเลย โอเค ส่วน Megalomaniac นะครับ เป็น Fast Metabolism นะครับ ก็คือตรงนี้ เพราะว่าผมไม่ได้เจิมสร้อยสร้อยของผมเนี่ยเจิมเป็น s a v o r e t Bud นะครับ ผมก็เลยต้องใส่ Megalomaniac เนี่ย กลายเป็น Fast Metabolism แทน ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใส่ Megalomaniac นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย เจิมสร้อยนะครับ เป็น node นี้แทน แล้วเพื่อนๆก็จะไม่ต้องใส่ Megalomaniac โอเค แต่จะมีปัญหาเรื่องการดูดนิดนึง เราก็จะดูดเบาลงมานิดนึง โอเค ส่วน Jewel นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยว่าจะใช้โบนัสความเสียหาย cri หรือว่าโอกาสปะทะ critical อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆได้เลย โอเค